สวัสดีครับ ผมนาย Surawut Lepkhao วันนี้ผมจะมาอธิบายโปรแกรมการคำนวณหาค่าพื้นที่วงกลมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการ include stdio.h และ conio.h นะครับ เพื่อเป็นการเปิดไลบรารีใช้งานคำสั่งต่างๆนะครับ ในการเขียนโปรแกรมครับ ตามมาด้วย void main นะครับ เป็นการเปิดฟังก์ชันหลักครับ และคำสั่งถัดมาครับคำสั่งแรกคำสั่งแรก เป็นคำสั่ง clear screen ครับ เพื่อล้างหน้าจอโปรแกรมครับ และต่อมาครับ ผมมาสร้างห้องที่มีชื่อว่า name นะครับ เป็นห้องไว้เก็บค่า ตัวแปรที่เป็นอักขระนะครับ และห้องต่อมานะครับ int ครับ ผมตั้งชื่อห้องว่า x นะครับ ใช้เก็บค่าตัวเลขจำนวนเต็มครับ และห้องที่สามครับ ผมตั้งชื่อห้องว่า pi ครับ และรับค่าเป็นทศนิยมนะครับ ครับ ถัดมาครับ เป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ ให้ผู้ใช้ได้รู้ว่าต้องควรกรอกอะไรลงไปนะครับ ด้วยการ enter name ครับ ซึ่งเป็นการกรอกชื่อนะครับ รับคำสั่งด้วยคำสั่ง scanf นะครับ และเป็น เปอร์เซ็นต์ s ครับ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์ s จะเป็นการรับตัวอักขระนะครับ และนำไปเก็บไว้ในห้องที่มีชื่อว่า name ครับ ต่อมาครับ เป็น enter pi นะครับ และให้กรอกค่า pi นะครับ ซึ่งค่า pi ของเราจะมีจุดทศนิยมนะครับ ซึ่งจะใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ f ครับ และนำไปเก็บไว้ในห้องที่ชื่อว่า pi ครับ ต่อมาครับ เป็น printf และตามด้วย enter radius นะครับ ซึ่งเป็นการให้ผู้ใช้งานนั้นกรอกค่ารัศมีนะครับ และจะกรอกอยู่ในรูปจำนวนเต็มนะครับ ใช้ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ ในการรับคำสั่ง รับตัวแปรเข้ามานะครับ และนำไปเก็บไว้ในห้องที่มีชื่อว่า x ครับ และตรงนี้จะเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ ว่าเราได้กรอกค่าลงอะไรลงไปบ้างนะครับ และนี่คือ การ คำนวณนะครับ เป็นการใช้สูตรนะครับ แสดงผลออกทางหน้าจอ คือ พายคูณ เรเดียนคูณเรเดียนหรือ พาย r กำลังสองนั่นเองครับ และ จะแสดงออก ทางหน้าจอเป็น เปอร์เซ็นต์ f นะครับ แต่ผมต้องการให้แสดงแค่ ทศนิยมสองตำแหน่งครับ ผมเลยใส่จุดสองนะครับ ครับ เรามาเริ่มการ ทดสอบโปรแกรมกันเลยครับ เริ่มด้วยการ compile ครับ โอเคครับ compile ผ่านนะครับ และ ต่อมาครับ linker ครับ enter name ผมจะกรอกชื่อตัวเองไปนะครับ และ enter pi นะครับ ต่อมา ค่า pi ของเราจะเป็นประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ enter radius ใส่ค่ารัศมีตามที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งผมจะยกเป็นยกตัวอย่างเป็น รัศมีเป็น หก นะครับ โอเคครับ และ โปรแกรมจะแสดงผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คือ ค่าพาย สามจุดหนึ่งสี่ คูณ พาย r กำลังสองนะครับ ซึ่ง r ของเรานั้นคือ หก กำลังสอง คำตอบที่ได้จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ unit square ครับ ครับ ผมก็ขอ จบการ อธิบาย โปรแกรมคำนวณหาพื้นที่วงกลมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ